ตีก่อนทีละ ตัดไป ตัดไป คันเปลี่ยนตั้งแต่เทื่อพุ่นเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนลูกปืน เรียบร้อย ขันน็อตแค่นี้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ยึดตูดก็แค่นั้นครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน เรียบร้อย แบบมันก่อนครับ นี่ครับ แห้งเรียบร้อย เนี่ย โอ้ สวยงาม ตัด อย่าให้ดู เก็บได้ง่ายๆครับ เรียบร้อย เอ้ย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้กำลัง ช่วงต่อท่อ2 เส้นอยู่นี่ครับ จังได้ก็ได้ตัดครับท่อ เพราะว่ามัน ระยะมันยาวครับ ตัดต่อ ขันถ้าเอามาจ่อ เวลาดึงอันนี้ ปั๊มออกมันก็จะมาส้นกับ ไอ้ บ่อบาดาลครับ เขาก็ต้องยับออกไปครับบ้านหน่อยเขายับออกไประยะหนึ่งครับช่วงหนึ่งของ ความยาวของได นี่ครับเขามาตัดเทิงๆน้ำครับ นี่ครับแต่ก่อนมันบ่มีนะครับตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับผมตัด แต่ก่อนมันมีเส้นหนึ่งแลนมาหอดนี่ครับเดี๋ยวมันมาชนกับตรงกลางนะครับก็เลยตัดพาวไปสิครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ติดตั้งเรียบร้อยนี่ครับใส่หลังคาทรงโมเดิร์นเรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดแล้วติดตั้งแล้วฝนมาพอดีครับ แดนกับโฮมน้ำกับบ่ท่าน จากมานี่ครับต่อทอไหมครับหันหน้าไปทางฝนครับ นี่ครับเขาก็ย้ายมองกอกน้ำครับ แต่ก่อนมันอยู่ทางในครับนี่ครับมองกอกน้ำ เขาก็ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกครับ ให้ข้างนอกเลยให้ง่ายกว่า เดี๋ยวสิลองมาเปิดได้บ้างครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กบ้างครับผม เสียบปลั๊กแล้วเบิ่งครับน้ำ ออกแห้งกว่าเก่าครับ แต่ก็มีหยดๆแน่ครับ นะครับ ไม่มีปัญหาครับ มันเป็นเกลียวหมุนเข้าหมุนออกครับหยดๆแน่ก็สร้างมัน ว่าแต่หมองอื่นบ่หยด นี่ครับ ปั๊มเขาก็เปลี่ยนอันนี้ใหม่ครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่เงียบกริบเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่เขามาเบิงเขามาติดตาม ขันมีสาระดีๆหรืออาจจะไม่มีสาระ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ